ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับช่างศาสตร์นะครับผมนี่ครับกำลังเชื่อมกำลังทำอะไรนะครับผมก็ ทำการเดินรางประตูนะครับก็จะเป็นประตูเหล็กแบบนี้นะครับ
นะครับผม
ก็ช่างศาสตร์นะครับตอนนี้ก็กำลังนะครับติดตั้งนะครับเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ เหล็กฉากนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ฉากกี่หุนช่าง
2 นิ้วครับ
2 นิ้วนะครับผม2 นิ้วเหล็กฉาก2 นิ้วนะครับแล้วก็เอานำมาคว่ำกับคานที่เท เหมือนเทไม่เสร็จนะครับคานที่เหมือนเทไม่เสร็จนี่คือเขาเว้นไว้นะครับเพื่อที่จะทำการเชื่อมนะครับผม นี่ครับก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับเทครึ่งคานนะครับ ก็อันนี้เป็นคานของประตูโดยตรงเลยนะครับ ก็อันนี้ช่างศาสตร์นี่ใช้เหล็กใหญ่เลยนะครับก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้เหล็กเส้นนี่กี่หุ่นครับช่าง
เลข3หุ่นเต็มครับ
เหล็ก3หุ่นนะครับก็เหล็กเต็มด้วยนะครับก็เอามาวางลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะให้ล้อนะครับล้อวิ่งบนนี้
น่า ล้อวางใกล้ๆ
นี่นะครับมาดูล้อนะครับ ล้อก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับมีขายเป็นชุดนะครับชุดประมาณเท่าไหร่ช่างศาสตร์
ไม่แน่ใจเท่าไหร่
ก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ200นะครับ นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นคู่นะครับ อันนี้จะใช้กี่คู่ครับ
ใช้2คู่ครับ
ใช้2คู่หน้า
ถ้าใช้3คู่แล้วมันจะไปกระดกแล้วมันจะตกราง
มันจะขืนใช่ไหม
มันใช่มันจะตกราง
มันจะตกรางนะครับ
เพราะว่ารางเราจะต้องเชิดไปทางนู้น ให้มันเทลงมาหน่อยนึง
อ๋อให้เทลงมาแถบนี้แถบช่างศาสตร์นี่
ใช่ เพราะว่าตอนเราเทปูนตัวเนี้ยตอนเราเทปูนตัวไหนเนี้ย
ครับ
มันต้องให้น้ำไหลกลับมางี้
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะขังที่นี่
นี่ครับไม่ให้น้ำขังเพื่อที่ ไม่ให้น้ำขังในนี้เพื่อที่จะไม่ให้เป็นสนิม
ใช่ให้น้ำมาไหลกลับมาหาถนนให้หมด
นี่นะ นี่ครับแล้วก็เวลาที่ทำรางนะครับเทไปทางนี้ก็จะได้ ดึงง่ายๆใช่ไหมช่าง
ใช่
นี่นะครับ
จะดึงง่าย
ก็อันนี้เป็นเทคนิคของช่างศาสตร์นะครับก็แนะนำฝากบอกท่านผู้ชมหรือ FC แคะแซะแงะนะครับนี่ครับมาดูนะครับ วิธีการเชื่อมแต้มนะครับนี่ครับก็แต้มเชื่อมแบบนี้นะครับ เอาเหล็ก2หุ่นเต็มนะครับมาวางบน สันเหล็กฉากนะครับ ก็จะได้ทางเหมือนรางรถไฟใช่ไหมช่าง
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้แล้วล้อมันอะล้อมันจะไม่ดี
เอามาขอดูครับขอดูนี่นะครับช่างศาสตร์นะครับเอามาทำให้ดูเลยนะครับ
เพราะว่า ถ้าตัวเนี้ย ถ้าแบบนี้มันจะลงตัวกับลูกกลิ้งเลย
ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆนี่นะครับ
นี่ มันจะลงตัว
เหล็ก2 หุนเต็มนะ
ใช่
นี่ครับเข้า
สามหุนเต็ม
เหล็ก3 หุนเต็มนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้
เข้าร่องรางพอดี
ใช่แต่ถ้าเราไม่ใส่แบบนี้
โอ้สุดยอดนะครับ ถ้าไม่ใส่ได้ดูดิถ้าไม่ใส่ด้วย
ถ้าไม่ใส่ปุ๊บ พอเราใช้ไปใช้ไป
มันจะปีนข้าง ศึก
ตัวนี้เปลี่ยนได้แต่ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้
เวรกรรมนะครับนี่อันนี้ก็ช่างศาสตร์เอามาฝากแล้วกันนะครับ
เวรกรรมเสียเลย ถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้แต่มันเปลี่ยนไม่ได้
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เป็นเรื่อง ใช่ครับ
มันมีปัญหาใหญ่
โอเคนะครับนี่ครับได้ความรู้แล้วกัน
แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ไป
ช่วยได้เลย
ถึงตัวนี้เสียปุ๊บเราเลาะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ได้เลย
เปลี่ยนออกได้เลย
ใช่เชื่อมใหม่เหมือนได้ประตูใหม่เลย
นี่ นะครับผมก็ร่องก็จะเดินดีดี
ใช่จะเดินดี
อันนี้คือเหมือนบังคับให้เดินบนเหล็กเส้นเนาะ
ใช่
นี่นะครับผมสุดยอดนะครับ
เหมือน
ก็เดี๋ยวช่างศาสตร์นะครับตรงนี้นะครับก็จะทำการขุดดินลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อออกมาตรงนี้ก็ ลึกลงไปประมาณ10 เซนนะครับใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ10 เซนเพราะว่า
ก็จะเป็น เนื้อปูนนะครับก็จะทำให้แข็งแรงพื้นแข็งแรงนะครับไม่ใช่เทแต่ด้านนี้นะครับด้านในโน้นก็เทนะครับมีเหล็กผูกใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
มีเหล็กผูกเพื่อเหมือนกับเชื่อมกับถนนนะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับผมนี่ครับ
ก็จะใช้เลข300อย่างนี้ไงร้อยลักษณะนี้
ร้อยใต้ล่างเลย
ร้อยใต้ล่างมาประมาณนี้เลย
อ๋อนี่นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เรากั้นจอย
กั้นไม้
กั้นไม้
เพื่อที่จะให้เป็นร่องน้ำเดิน
ให้เป็นร่องน้ำเดิน
นี่นะครับผมก็ถูกต้องนะครับ
เนี่ยมัดอย่างนี้เลย
สุดยอดเลยนะครับ
แล้วมันจะแข็งลงไปนู่นแข็งขึ้นมานี่
โอเคนะครับผมก็จะเป็นเหล็ก
เพราะว่า
ก็จะเป็นพื้นเดียวกัน
เป็นพื้นเดียวกัน
นี่นะครับ
แต่ถ้าเราต่อแบบนี้มันไม่ดี
ถูกต้อง อ๋อใช่ครับถ้า
มันขาดได้
มันหักได้นะครับผม
แต่ถ้าเป็นเหล็กเส้นเดียวอย่างนี้มันจะผ่านมานี่เลยมันจะพอดี
นี่นะครับผมเทคนิคดีๆจากช่างศาสตร์นะครับผมก็ใครเห็นนะครับใครชอบนะครับก็ เดี๋ยวช่างศาสตร์จะเปิดช่องแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับบอกใจเย็นๆเดี๋ยวผมเปิดแน่นะครับนี่ครับก็การทำงานนะครับนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นประตูปิดเปิดนะครับ ก็รางไม่ต้องมาถึงนี่นะครับรางมาแค่นี้พอนะครับ อันนี้ก็เอาเทคนิคดี
ฝั่งนู้นเป็นประตูเล็ก
อะไรนะ
ฝั่งนู้นเป็นประตูเล็ก
ประตูเล็กเปิดปิด
นู่นอันนู้นไงยังไม่ได้แก้ไขเพราะว่าเขาเอาของเก่ามาให้ซ่อม
อ๋อนี่นะครับก็ใช้ของเก่าทำนะครับก็รอติดตามชมนะครับถ้าใครอยากดูเพิ่มนะครับ ก็รอคลิปหน้านะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแคะแซะแงะจะเอามาให้ดูตอนจบนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เอาเทคนิคการวางรางมาให้ดูก่อนแล้วกันให้ช่างศาสตร์นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับว่าใครมีงานหรือว่า
อยากนะครับผม
อยู่ใกล้ๆกำแพงเพชรอยู่กำแพงเพชรนะครับติดต่อช่างศาสตร์ได้นะครับขอเบอร์หน่อยครับ
เบอร์ก็ 089-643-3861 ครับ
นี่นะครับผมใครฟังไม่ทันก็ฟังเอานี่นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมคลิปง่ายๆนะครับก็สไตล์ช่างศาสตร์กับแคะแซะแงะนะครับผมก็เอามาทำให้ดูนะครับทำให้ดูว่าเขาทำกันแบบไหนนะครับก็สำหรับ FC นะครับผมหรือคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามแคะแซะแงะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.